รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับก็สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นเดือนเมษายนแล้วนะครับก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็ไม่สำคัญที่สุดเท่ากับว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็มีวันหยุดเยอะมากทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถึงความคืบหน้าที่จะมีเรื่องของการผ่อนคลายในเรื่องของการกักตัว ในเรื่องที่จะเรื่องของโควิด -19 นะครับเราจะสนทนากับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเดชะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับจากการประชุมศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส.ในเรื่องของพร้อมที่จะกางโรดแมปในเรื่องของเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาสที่ 4 แล้วก็จะเลิกที่จะกักตัวในต้นเดือนมกราคมตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะสนทนากับท่านสาธิตปิตุเดชะนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่าน สาธิตปิตุเดชะครับสวัสดีครับท่านสาธิตครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชยาครับ
ครับท่าน
ครับผม
รัฐมนตรีครับเห็นว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกับหลักการของศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส.พร้อมที่จะวางมาตรการในเรื่องของไตรมาส
ครับ
2 เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนซะก่อนเดี๋ยวเราคุยถึงเรื่องไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 เนี่ยนะครับเอาไตรมาส 2 กันซะก่อนเห็นบอกว่าพื้นที่ท่องเที่ยวหลัก เริ่มตั้งแต่ไตรมาส 2 เดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2564 เนี่ยพื้นที่ท่องเที่ยวหลักเนี่ยคือภูเก็ต กระบี่พังงาเกาะสมุยชลบุรีที่พัทยาเชียงใหม่เนี่ยคือกักตัวในโรงแรมเป็นเวลา 7 วันเท่านั้นเองอันนี้หมายความว่ากักตัวในที่ ตามจังหวัดที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ย กักตัว 7 วันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ปล่อยตัวจะไปไหนมาไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับท่านครับหรือว่ายังไงครับท่านครับ
ก็ อันนี้เป็นแผนนะครับเป็นแผนที่
ครับ
ทางสบสได้ประชุมแล้วก็ นำเสนอเข้ามา แต่ยังไงก็ตามก็คงจะต้องไป พิจารณากันอีกรอบหนึ่งนะครับในแง่ของ
อืม
ข้อมูลเกี่ยวกับ ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการทำพาสปอร์ตวัคซีนด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ คล้ายๆกับมีแนวว่า จังหวัดนำร่องท่องเที่ยวพิเศษเนี่ยเมื่อถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาฉีดวัคซีน แล้วนะครับก็อาจจะมีการกักตัวแค่7วัน
ครับ อืม
7วันเสร็จเนี่ยเขาก็สามารถออกไป ทำภารกิจหรือท่องเที่ยวได้แต่ว่า จะต้องอยู่ในจังหวัดนั้นๆที่เรากำหนด
ไม่สามารถที่จะมาที่กรุงเทพมหานครหรือจะไปจังหวัดอื่นได้ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับเพราะว่าจังหวัดพวกนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยภูเก็ตพังงากระบี่พัทยาเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมีการ sandbox นำร่อง การฉีดวัคซีนให้จำนวนมากที่สุด ครับเพื่อเป็นการเปิดประเทศในแง่ของการท่องเที่ยวที่จะมาจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวแต่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับอย่างเช่นภูเก็ตอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็จะ
ครับ
ภูเก็ตก็จะมีแผนที่จะ อนุมัติให้ฉีดวัคซีนเป็นพิเศษตามแผนที่เขาขอมาว่าควรจะเป็นจังหวัดนำร่อง
ครับ
ในการที่จะเตรียมแผนในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ครับครับอันนี้ขออนุญาตครับท่านครับหมายความว่าต้องฉีดวัคซีนครบ2โดสซะก่อนหรือว่าฉีดเพียงโดสเดียวครับท่านครับ
ครับ ก็ต้อง2โดสครับ
อืม
ต้องมีจำนวนที่เพียงพอแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ ปกติเนี่ยก็ โดยแนวทางก็ถ้าเราฉีดครบ ประมาณ 70% เนี่ยมันก็จะเกิด herd immunity ก็คือ เป็นภูมิคุ้มกันหมู่
ครับครับ
ทีนี้ในส่วนของภูเก็ตเนี่ยเขาทำแผนมา
อืม
เขาก็ขอ ฉีดประมาณ 400,000 คนประมาณ 900,000 โดส
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ การฉีดก็ต้องไล่ๆทยอยฉีด ตามแผนการวางแผนการฉีดไว้ในแต่ละพื้นที่
อืม
ก็คาดว่าจะฉีดได้ครบ จริงๆก็ประมาณสักเดือน ตุลาคมประมาณนั้นนะครับ
โอเคทีนี้เห็นบอกว่าไตรมาส2เนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่าอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือว่ายังไม่อนุมัติครับท่านครับ
ในครม.ยังไม่ได้อนุมัติในเรื่องนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้จะต้องผ่านสบคสปสมาก่อนนะครับแล้วก็มาสู่ให้ครม.อนุมัติอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วจะคิดว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับท่านครับ
ก็อันนี้ก็น่าจะพิจารณาเร็วๆนี้เพราะว่ามันต้องสอดคล้องกับแผนการฉีดวัคซีนด้วยครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
แผนการฉีดวัคซีนเนี่ยของล็อต2ของภูเก็ตก็จะไป 100,000 โดส
อืม
นะครับแล้วก็สมมติได้ล็อต1 ล้านมาก็อยู่ที่ว่าเราจะแบ่งจะให้ภูเก็ตมากหน่อยนะครับหรือว่าจะยังไงก็ ต้องดูว่าเราจะจัดแบ่งยังไงซึ่ง อันนี้ก็ เป็นมาตรการที่เราจะเร่งรัดเพื่อจะการ เปิดประเทศหรือฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวที่
เพื่อ
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่เขาฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
เราก็จะรับเขาในจังหวัดแรกแล้วก็จะไล่ออกมาเป็น 5-6 จังหวัด5 จุด ไม่ว่าจะเป็นกระบี่พังงาแล้วก็เกาะสมุยมาที่พัทยาครับ
ครับครับเอาละครับสมมุติว่าเราเริ่มตั้งแต่เอาสมมุติว่าไม่เริ่มตั้งแต่เมษายนเนี่ยสักปลายเมษาเนี่ยหรือในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคิดว่าจะเริ่มได้ไหมครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือหลังจากเทศกาลสงกรานต์ครับคือผมอยากจะเร่งในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับท่านสาธิตครับ
ครับ ก็น่าจะเดี๋ยวจะต้องคงพิจารณากันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็พอ1 เมษายนนี่เราลดการกักตัวมาเป็น10 วันแล้ว
อืม
10 วันแล้วถ้าเกิดว่ามีประเทศไหนที่เขาฉีดวัคซีนได้ จำนวน มากพอหรือเขาฉีดวัคซีนครบ2 โดสแล้วเนี่ยเราอาจจะทำข้อตกลงกับประเทศนั้นๆที่ฉีดครบแล้วแล้วก็อาจจะเป็นไปตาม แผนที่วางก็อยากจะลดมาเหลือ7นะครับใน
ครับผม
ขณะที่เขาฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับแล้วก็เราลดเหลือ7เพื่อที่จะเดินหน้าให้เขาท่องเที่ยวในจังหวัดที่เราวางแผนไว้นะครับเช่นเราอาจจะทำภูเก็ต จังหวัดแรกเดียวก่อน
อันนี้โดย
นี่ก็มีความเป็นไปได้ครับ
อันนี้เพื่อความชัดเจนเนี่ยนะครับท่านสาธิตหมายความว่าจาก14วันเนี่ย14วันนี่โอเคลดมาเหลือ10วันหรือลดมาเหลือ7วันครับท่านครับเพื่อความชัดเจน
ตอนนี้ลดแล้ว วันที่1
1เมษา
วันที่ 1นี่1 เมษายนนี่ลดแล้วนะครับ
จาก 14 วัน
ศบคลด จาก14เหลือ10 วันครับ
จาก14วันเหลือ10วันอันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้ว1เมษายน
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ โอเคครับอันนี้ไตรมาสที่2เนี่ยนะครับทีนี้ไตรมาสที่3เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่กักตัวเนี่ยนะครับหมายความว่าได้รับวัคซีนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้รับวัคซีน2โดสและมีตรวจโควิด
ครับ ครับ
-19 บินตรงเข้าภูเก็ตเลย
ครับ
แล้วก็ตรวจเชื้อเมื่อเดินทางมาถึงโดยไม่ต้องกักตัวเลยแต่ยังต้องอยู่ในภูเก็ต7วันและอย่างน้อยต้องไปห้ามไป
ครับ ครับ
ก่อนออกเดินทางไปพื้นที่อื่นๆแต่ใช้มาตรการควบคู่ก็คือต้องมีวัคซีน
พื้นที่อื่น
certificate ก็คือใบรับรองและก็ต้องมีแอปพลิเคชันติดตัวเนี่ยท่านต้องขยายความหน่อยครับหมายความว่าไงครับตรงนี้ครับ
ใช่ ก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเหมือนที่อาจารย์ราชยาพูดถึงก็เป็นแผนที่เราจะกำหนดเพื่อให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวมากขึ้นเช่น
ครับผม
ถ้าเขาฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับแล้วเขามาจังหวัดที่เรา
อืม
เปิดให้นำร่องนะครับเป็นตัวอย่างเป็น
อืม
นำร่องสำหรับแผนถ้า ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับแล้วก็มาที่นั่นก็อยู่ที่นั่น7 วัน นะครับ
อยู่ที่ภูเก็ต
ครับหมายถึงภูเก็ตแล้วก็ห้ามไปจังหวัดอื่น
อืมอืม
แล้วก็ต้องบวกด้วยมาตรการของการ ติดตามตัวตามแอปพลิเคชันที่เรามี ก็เป็นไปตามแผนนี้ครับ
หมายความว่าคืออยู่ที่เฉพาะภูเก็ตห้ามไปกระบี่ห้ามไปพังงาห้ามไปเชียงใหม่ทั้งสิ้นอยู่เฉพาะภูเก็ตแห่งเดียว
ครับในช่วงแรกเป็นอย่างนั้นครับ
ครับหมายความว่าอยู่ตั้งแต่เดือนอันนี้ไตรมาสที่3กรกฎาคมถึงกันยายนเอาละไตรมาสที่2ถึงไตรมาสที่3เนี่ยท่านสาธิตคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาจากไหนบ้างครับมาจากประเทศจีนมาจากญี่ปุ่นหรือมาจากสหภาพยุโรปหรือมาจากสหรัฐอเมริกาหรือมาจาก ทั่วทั้งโลกครับท่านครับ
คือตอนนี้ ถ้าพูดถึงไตรมาส 2 และ 3 เนี่ยถึงเวลานั้นผมยังคิดว่ามีการ ฉีดวัคซีนไปได้เยอะแล้วในทุกประเทศไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
จีนที่เดินหน้าฉีดไปแล้วนะครับแล้วก็ยุโรปอังกฤษพวกนี้ก็ฉีดไปได้เยอะฝั่งตะวันออกกลางก็ฉีดไปได้เยอะเพราะนั้นผมคิดว่าในไตรมาส
อืม ครับ อืม
2ในไตรมาส 3เนี่ยมันจะมีการปรับสถานการณ์ไปได้เยอะเลยครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเมื่อประเทศต่างๆเขาได้ฉีดวัคซีนแล้วเราสามารถมีข้อมูลที่มากพอว่าในเมืองใดนะครับของแต่ละประเทศมีการฉีดไปได้เยอะในขณะเดียวกัน
อืม
คนที่จะมาเขาก็มีความมั่นใจว่าเรามีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ไม่มากนักนะครับและขณะเดียวกันเราก็ฉีดวัคซีนในจังหวัดที่เขาเลือกมาได้เช่น
อืมอืมอืม
ในถึงเวลาไตรมาส 2 ไตรมาส 3 6 จังหวัดที่ว่านี้ถ้าเกิดเราทำ แผนนำร่องที่ภูเก็ตสำเร็จก็อาจจะไปฉีดใน6จังหวัดนี้ให้ครบ เมื่อไตรมาส
อืม
2 3 6 จังหวัดนี้ฉีดครบเขามาโดยที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเราทำข้อตกลงกัน6จังหวัดนี้อาจจะไม่ต้องกักตัวเลยก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดครับ
ครับครับ
เพราะนั้น ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของ แต่ละประเทศที่เรามีข้อมูลเขาแล้วก็เขามีข้อมูลเราและที่สำคัญก็คือว่าการควบคุมโรคที่ในประเทศเราไม่มากเกินไปแล้วก็การฉีดวัคซีนก็มีพาสปอร์ตวัคซีนที่เรากำลังเตรียมการทำพาสปอร์ตวัคซีนที่มีการร่วมมือกันใน10ประเทศนะครับแล้วก็อาจจะมีคนมาเข้าร่วมวงกันอีกเพิ่มเติมอีกหลายประเทศก็อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลในการพัฒนาของการ
อืม ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนด้วยการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศเราด้วยนะครับทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของสถานการณ์ซึ่งผมคิดว่าจะต้องดีขึ้นตามลำดับครับ
ครับครับผมเห็นด้วยกับท่านสาธิตเนี่ยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ในช่วงเวลาตั้งแต่ขณะนี้เนี่ยคือวัคซีนประเทศไทยเราก็มีทั้งซีโนแวคก็เข้ามาแล้วแล้วก็แอสตราเซเนกาก็เข้ามาแล้วแล้วก็ต่างประเทศก็มีการฉีดวัคซีนกันแล้วก็เพิ่มปริมาณมากยิ่งขึ้นอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเห็นบอกว่าประเทศอังกฤษเนี่ยก็แม้กระทั่งอเมริกาเนี่ยเห็นบอกว่าเข้าสู่ระลอก4แล้วเนี่ยโควิด
ครับ ครับ ครับ
-19 เนี่ยไม่ทราบว่าเพิ่ง ทราบการรายงานข่าวจากสถานีโทรทัศน์ TNN ของเราเนี่ยแล้วก็แทบจะทุกสถานีบอกว่าอังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดีเนี่ยโควิด -19 เนี่ยเข้าสู่ระลอก 4 แล้วเนี่ยไม่ทราบข้อเท็จจริงเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยได้ทราบรายงานอันนี้บ้างไหมครับท่านครับ
ก็กระทรวงสุขเราติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อหรือจำนวนผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตเนี่ยทั่วโลก
อือฮึ
เราจะมีรายงานกันที่การประชุม EOC ทุกวันนะครับทีนี้
ถูกต้องครับ
ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทั้งเยอรมันทั้งอเมริกา แล้วก็ทั้งประเทศอังกฤษก็มีการระบาดระลอกใหม่ซึ่งในช่วง ระบาดระลอกใหม่นี่ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่า ในขณะเดียวกันในประเทศรัสเซียก็มีตัวเลขที่ผู้ติดเชื้อที่ลดลงจำนวนมาก
อืม
ครับในอีกหลายประเทศก็มีสัดส่วนที่มีการติดเชื้อลดลง
อืมอืมอืม
อันนั้นมันก็บอกเราได้ว่า ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนไปได้มากแต่ว่ามันถ้ายังไม่ได้ครบตามจำนวนที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
อืมอืม
มันก็อาจจะเกิดการระลอกระบาดระลอกใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับแล้วมีกลายพันธุ์ด้วยแล้วมีกลายพันธุ์ด้วย
ถ้าเรา ครับ ใช่ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ป้องกันตามมาตรการ ไปในขณะเดียวกันกับการฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าเราคุมได้ดีเราฉีดวัคซีนไปด้วย
ครับ
นะครับได้จำนวนมากเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าเราประมาทว่าเราฉีดวัคซีนแล้วแล้วเรายังไม่ได้คงมาตรการเดิมหรือการตกเนี่ย
อืม
มันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างกรณีที่เราเกิดขึ้นในกรุงเทพตอนนี้ ถ้าเราไม่ป้องกันหรือเรายังมี ความเสี่ยงในพื้นที่ที่กำลังแพร่ระบาดแล้วเราไม่ป้องกันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดระลอก3ก็มีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้
ครับ
ข้อมูลจากต่างประเทศเป็นบทเรียนว่าเราก็ควรที่จะป้องกันควบคุมไม่ประมาทในการที่จะเดินหน้าในการฉีดวัคซีนไปด้วยกันครับ
ครับ เหตุผล ครับครับ ครับครับเดี๋ยวมีอีก2คำถามเนี่ยนะครับท่านครับก็คือว่าเห็นบอกว่าไตรมาสที่4เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาถึงธันวาคมถึงสิ้นปีนี้เห็นบอกว่าไม่ต้องกักตัวเลยพื้นที่นำร่องก็คือก็ยังเป็นภูเก็ตกระบี่พังงาสมุยชลบุรีพัทยาเชียงใหม่เนี่ยคือไม่ต้องกักตัวเลยหมายความว่าได้รับวัคซีนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับ2โดสแล้วแล้วก็มีโควิดแล้วก็พื้นที่นำร่องเนี่ยนะครับก็คือใช้มาตรการควบคู่ทั้งวัคซีน
ครับ
certificate แอปพลิเคชันเนี่ยทั้งหมดไม่ต้องกักตัวเลยเนี่ยอันนี้ก็หมายความว่าได้รับ วัคซีนกันทั่วแล้วหมดทุกคนแต่ก็ยังเรียกว่าต้องจำกัด อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตกระบี่พังงา พัทยาสมุยและก็เชียงใหม่อันนี้คือเรียกว่าก็ไม่ต้องกักตัวแต่สามารถท่องเที่ยวได้แต่ต้องจำกัดอยู่ในพื้นที่ที่ถูกกำหนดไว้อันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับท่านครับ
ถูกต้องครับที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนเลยครับแล้วก็หวังว่า
อืม
ถ้าสถานการณ์เดินหน้าไปแบบนี้ถ้าตัวเลขเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดือนตุลาเนี่ยจริงๆแผนการฉีดวัคซีนที่จะครบจริงๆเนี่ยมันเดือนธันวา
ครับผม อืม
แต่ว่าที่เรากำหนดไปตุลาเนื่องจากว่าเราจะไปเน้นพิเศษในพื้นที่นำร่องที่ คน นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขานิยมที่จะเดินทางมาเพราะนั้น เราก็หวังว่าตุลาถ้าเรา วางแผนในจังหวัดนำร่องกับจังหวัดพื้นที่ที่ ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เพราะนั้นถ้าเราทำสำเร็จ ในเดือนตุลาก็สามารถเดินทางมา 6-7 จังหวัด 6 จังหวัดนั้นโดยที่ไม่ต้องกักตัวเลย ครับแต่ในขณะเดียวกันอาจจะไปจังหวัดอื่นไม่ได้เนื่องจากว่า อาจจะยังฉีดวัคซีนในจังหวัดอื่นยังไม่ครบตามจำนวนที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
ถ้ามันมีการควบคุมการแพร่ระบาดและไม่มีตัวเลขเป็นศูนย์เนี่ยก็เป็น อีกข้อเท็จจริงหนึ่งที่จะต้องพิจารณาว่าอาจจะ เพิ่มจังหวัดหรืออะไรก็ได้ตามที่ข้อมูลที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนตายตัวเราเป็นแผนแต่ว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์การควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อแล้วก็ ตัวเลขการฉีดวัคซีนทั้งเราและเขาตามที่ผมเรียนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ทั้งหมดก็สามารถที่จะ เดินพัฒนาแผนไปสู่การเปิดประเทศแล้วก็ไม่ต้องกักตัวก็คืออำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดเพื่อดึงให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยยังต้องล้างมือแล้วยังต้องมี
ครับ
social distancing แล้วก็มันอาจจะกลายพันธุ์ได้ทั้งนี้
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าเห็นมีกลุ่มวัยรุ่นก็ยังเรียกว่าอาจไม่สวมหน้ากากอนามัยยังรวมตัวจัดปาร์ตี้กันอยู่เพราะฉะนั้นคนไทยยังจะต้องเรียกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ แน่นอนครับอาจารย์เดยาพูดถูกทุกเรื่องครับตั้งแต่เปิดรายการมาแล้วก็ย้ำว่าถ้าเราอดทนร่วมมือกันเนี่ย
อืม ครับครับ อืม
เราจะเปิดประเทศได้เร็วนะครับเรา
ครับผม
จะสู้ได้เสร็จเร็ว
อืมอืม
แต่ถ้าเราไม่ยังกาดตกหรือประมาทเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้สถานการณ์มันยืดเยื้อออกไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ขอให้พวกเราอดทนที่จะ ยังคง มาตรการแล้วก็การไม่ตกนะครับเพื่อเดินหน้าไปสู่การจัดการแล้วก็เสร็จ สู้ศึกโควิดได้เสร็จเร็วกว่าประเทศอื่น
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณท่านสาธิตปิตุเดชะมากเลยครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านสาธิตปิตุเดชะเดี๋ยวเราพักสักครู่ไปติดตามประเด็นข่าวต่างๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพักสักครู่ครับ มาติดตามข่าวคราวในเรื่องการบ้านการเมืองกันบ้างนะครับวันที่ 7 ที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการเปิดรัฐสภาสมัยวิสามัญเรื่องการร่างพรบประชามตินะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับบอกว่าตามมาตรา 122 และมาตรา 135 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบประชามตินะครับตามที่ท่านประธานชวนหลีกภัยได้ มีดำรินะครับโดยผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ติดตามกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนของคณะรัฐมนตรีใหม่ทั้ง 4 ท่านนะครับทั้งว่าการ 2 ท่านกับช่วยทั้ง 2 ท่านขออนุญาตไม่เอ่ยนามเนี่ยนะครับและตอนเช้าวันอังคารที่ผ่านมาก็มีการถ่ายรูปครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ 2/4 นะครับก็เริ่มทำงานกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโดยที่ท่านดอนปรมัตถ์วินัยท่านมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอย่างไรก็ตามก็ถ่ายรูปกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ประชุมครม.กันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ถ่ายรูปกันที่ หน้าตึกไทยคู่ฟ้า นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามก็เป็นเรื่องของปกติแล้วก็ครม.ใหม่ทั้ง 4 ท่านก็ขึ้นไป กราบไหว้ท้าวมหาพรหมที่บนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับและในขณะเดียวกันก็มาดูถึงเรื่องของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับก็ ศึกล้มช้างไม่น่าเชื่อนะครับวันที่ 28 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าล้มช้างกันทั้งหมด ทั้งแทบจะทุกจังหวัดเลยเนี่ยนะครับเรียกว่าหักปากกาเซียนกันทั้งหมดเพราะว่าทั้งเลือกตั้งนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเทศบาลนครเทศบาลตำบลทุกจังหวัดเนี่ยนะครับแต่กว่าจะประกาศผลกันได้น่าเชื่อว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณถึงวันที่ 27 เมษายนนะครับท่านอิทธิพลบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พร้อมทั้งท่านพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภูมิมานะครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าคงจะต้อง นับคะแนนกันแต่อย่างไรก็ตามบอกว่าผู้ที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยสูงถึงประมาณ 70% นะครับประชาชน ในส่วนระดับการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความสนใจมากกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็ทั้งปทุมธานีทั้งสมุทรสาครทั้งนครราชสีมาก็คุณสุวัฒน์ลิปตะพันลบพรรคหัวหน้าซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนากวาดเรียบกันหมดเลยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างไรก็ตามนะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่จากกระทรวงมหาดไทยข้าราชการทหารตำรวจและอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดก็ช่วยเหลือกันอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็ที่ปทุมธานีขออนุญาตเอ่ยนามนะครับบุตรชายของพลตำรวจโทคำนงวิทย์ทูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊สก็นำร่องนะครับล้มแชมป์เก่ากันได้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ขอเน้นย้ำว่าล้มช้างหักปากกาเซียนกันอยู่ทีเดียว และในขณะเดียวกันนะครับก็เกิดการตั้งพรรคการเมืองใหม่ขบวนการพาเหรดตั้งพรรคการเมืองใหม่กันอย่างมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยสร้างไทย ของขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หรือคุณหญิงหน่อยพรรคเส้นทางใหม่ของคุณจาตุรนต์ฉายแสง พรรคไทยภักดีนะครับพรรครวมพลังประชาชาติไทย นะครับของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมพรรค กล้าของคุณกรณ์จาติกาวานิชแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรค ของ นอมินีจากหลากหลายพรรคก็แตกกระสานซ่านเซ็นนะครับจากหลากหลายพรรคเพราะนั้นเหลือเวลาอีก2 ปีจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็ขอให้เลือก พรรคเลือกคนและคน พรรคเลือกคนและคนก็ต้องเลือกพรรคนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยตื่นตัวกันมากขอให้เลือกบุคคลที่มีคนดีคนมีอุดมการณ์เลือกนโยบายพรรคและเลือกคนที่มีหลักการไม่ใช่เป็นธุรกิจการเมืองนะครับเพราะว่าธุรกิจการเมืองนั้นจะมา โกงชาติบ้านเมืองแล้วก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าจะทำให้ก่อให้เกิดการทุจริตในเรื่องของการสร้างชาติเนี่ยนะครับ มาดูถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาคลองสุเอซกันบ้างนะครับเรือขนสินค้า Ever Given ที่เกยตื้นในคลองสุเอซก็เรียกว่าลอยลำกันได้อีกแล้วนะครับก็สามารถซึ่งจากบริษัท Inchcape Post บน Twitter นะครับบอกตามเวลาท้องถิ่นตัวเรือนั้นได้กลับมาลอยลำกันได้อีกแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามกันได้ส่วนในเรื่องสถานการณ์ของประเทศ สหภาพเมียนมานะครับก็ถือว่า ชาว กะเหรี่ยงก็ดีชาวสหภาพเมียนมานั้นก็หนีเข้ามาที่ประเทศไทยนั้นมากมายทีเดียวนะครับจำนวนหลักหลายพันคนทีเดียวหนีข้ามคลองข้ามแม่น้ำกันอย่างมากมายก็ถามว่าก่อให้เกิดอะไรขึ้นมานะครับก็มีการรายงานจำนวนเกือบ 2,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นมาทางแม่ฮ่องสอนมาทางจังหวัดเชียงรายมาทางจังหวัดตากก็คงจะต้องติดตามกันนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือกันในเรื่องของมนุษยธรรมก็คงจะต้องดูกันนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือทั้งชาวกะเหรี่ยงที่อำเภอแม่เสรียงก็คงจะต้องดูแลนะครับเพราะว่าหนีภัยสงครามกันเกิดขึ้นก็คงต้องดูกันนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือมนุษยธรรมคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ มาติดตามข่าวคราวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับก็ในเรื่องของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ คุณอาวินจีรองกรรมการผู้จัดการซึ่ง มีการสนับสนุนด้านปฏิบัติการ นะครับพร้อมผู้บริหารและพนักงานของบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ร่วมจัดกิจกรรม BEM สร้างฝันปันน้องสู่ห้องแห่งการเรียนรู้ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนพร้อมส่งมอบสื่อการเรียนการสอนพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กทุนการศึกษารวมมูลค่า 50,000 บาทนะครับโดยมีคุณเดชา วัฒน์เนืองแจ่มประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ให้การต้อนรับณศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนครับขออภัยชุมชนริมคลองสามเสนเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโครงการรถไฟฟ้า MRT สถานีพระราม 9 และทางพิเศษที่ทางด่วนด่านอโศก 2 นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคจากบริษัท Bangkok Metro Network จำกัดหรือ BMN ในกิจกรรมดังกล่าวเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับอันนี้เราก็ต้องช่วยเหลือกันในเรื่องของโครงการในเรื่องของ CSR หรือ Corporate Social Responsibility ครับ วันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับขอบพระคุณครับที่ติดตามรายการสวัสดีครับ